สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ PODCAST ตอนพิเศษของเราในวันนี้ ที่เราจะพูดถึงสิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝัน การชะลอวัย หรือแม้แต่โกงอายุให้ดูอ่อนเยาว์กว่าอายุจริง
แล้วที่น่าสนใจคือ เราจะเปรียบเทียบสองแนวทางที่ต่างกันสุดขั้ว ระหว่างคนธรรมดาที่ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ ไรนาป่าเขาไม่ใช้เงินเลยสักบาท กับมหาเศรษฐีที่ต้องจ่ายหลักล้าน หลักสิบล้าน เพื่อซื้อความอ่อนเยาว์กลับคืนมา
ใช่เลย ลองนึกภาพชายคนหนึ่งอายุ สี่สิบเอ็ด ปี แต่ดูเหมือนเพิ่งจะ สามสิบ ต้นๆ ผิวพรรณสดใส ร่างกายแข็งแรง ดวงตาเป็นประกาย ไม่มีริ้วรอย ไม่อ่อนเพลีย ไม่เครียด ไม่ต้องพึ่งกาแฟยามเช้า แล้วเขาก็ไม่ได้ทำอะไรพิเศษเลย แค่ตื่นเช้า ฟังเสียงนก เดินเก็บผัก ดื่มน้ำจากลำธาร นอนก่อนสามทุ่ม ไม่มีมือถือ ไม่มี Wi-Fi ไม่มีงานดึก ไม่มีไฟนีออน แค่นี้ร่างกายเขาก็ซ่อมตัวเองได้ทุกคืน
ในขณะที่อีกคน มหาเศรษฐีระดับโลก อายุเท่ากัน สี่สิบเอ็ด ปี แต่ดูเหมือน ห้าสิบ กว่า เหนื่อยง่าย หน้าเหี่ยว ตาคล้ำ ต้องพึ่งสารพัดเซรั่ม ยา อาหารเสริม คอลลาเจน แสงเลเซอร์ ฉีดสาร ทำหน้าเรียบ ตึง ขาวทุกเดือน แล้วรู้ไหม เขาอาจใช้เงินไปแล้วหลักล้านต่อปี เพื่อซื้อสุขภาพที่คนอยู่ในป่าเขาได้มาฟรีๆ โดยไม่ต้องขอ
เพราะธรรมชาติคือยาอายุวัฒนะที่ดีที่สุด แสงแดดยามเช้า ออกซิเจนบริสุทธิ์ ดิน น้ำ ลม อาหารสดจากสวน ไม่มีสารเคมี ไม่มีความเครียดจากการแข่งขัน
ในขณะที่ชีวิตเมือง คือเครื่องดูดพลังงานที่ค่อยๆ ดูดความอ่อนเยาว์ของเราออกไปทุกวัน แสงสีฟ้าจากหน้าจอ อาหารแปรรูป ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ความเร่งรีบ ความวิตกกังวล
แล้วแบบนี้ ใครกันแน่ที่โกงอายุได้จริง คนที่ใช้เงินล้าน หรือคนที่ใช้เวลากับธรรมชาติ
บางทีคำตอบอาจไม่ใช่ ต้องเลือก แต่คือต้องกลับมา กลับมาหาธรรมชาติ แม้แค่สัปดาห์ละครั้ง วันหยุดเดินป่า นอนฟังฝน ปลูกต้นไม้ หายใจลึกๆ
เพราะสุขภาพที่แท้จริง ความอ่อนเยาว์ที่ยั่งยืน มันไม่ได้ซื้อได้ด้วยเงิน แต่ได้มาจากการอยู่กับสิ่งที่ฟ้าให้มาอย่างมีสติ
และบางที วิธีที่ดีที่สุดในการชะลอวัย อาจไม่ใช่การซื้ออะไรใหม่ แต่คือการลดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปจากชีวิต
ขอบคุณที่รับฟัง PODCAST ตอนนี้นะคะ หวังว่าจะช่วยให้คุณมองอายุใหม่ ไม่ใช่แค่เลขบนบัตรประชาชน แต่คือคุณค่าของชีวิต
หากคุณชอบตอนนี้ อย่าลืมกดติดตาม และแบ่งปันให้คนที่คุณรัก ให้เขาได้รู้ว่าสุขภาพดีและความอ่อนเยาว์อาจอยู่แค่ก้าวแรกออกไปสู่ธรรมชาติ
Together แล้วพบกันในตอนหน้า กับเรื่องราวที่จะเติมเต็มใจ ให้คุณกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง